ชวนทุกคนมาปลูกกระเทียมจ้า กระเทียมที่เราถอนกันมานะ เราก็จะมาปลูกค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน ถุงมือก็เป็นถุงมืออันเก่านี่แหละ คุณแม่น้องข้าวใส่ถุงมือสองชั้นนะคะ ชอบทำสวนแต่ไม่ชอบนิ้วมือดำค่ะ <laughs> วันนี้ วันนี้ ขอ เป็นคนชอบทำสวน มาเจอกับมาดามทำสวนนะจ๊ะ ไทยชามเดนมาร์กในช่วงโหมดมาดามทำสวนนี่ เราก็จะมองไม่เห็นแล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อ่า ก็จะใส่หลุมละสามต้นนะคะ ประมาณแบบนี้ หย่อนลงไปโลด อันนี้เราก็ปลูกแบบไม่ได้เรียงหลุมนะคะ ก็ไม่ได้รดน้ำนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยอากาศเขาก็ยังชื้นอยู่ คืออุณหภูมิลบ ไม่ติดลบอะ บางวันก็อาจจะมีติดลบนั่นแหละ แต่อุณหภูมิต่ำ สภาพอากาศที่นี่จะมีความชื้นสูงมาก แต่ว่า ก็เฉพาะช่วงนี้ แต่เวลาช่วงหน้าร้อนจริงๆอ่ะ จะร้อนมากเลยค่ะ ร้อนตับแตก ร้อนพอๆกับเมืองไทยนะคะ เกือบสี่สิบองศา นี่ก็จะปลูกไปเรื่อยๆ ใส่ ใส่ไว้สามต้นก็พอละ ใครจะใส่เยอะ ใครจะปลูกแบบยกกอมาปลูกก็ได้นะคะ หมายถึงไปขุดที่ป่าน่ะ ไปขุดที่ป่ามาปลูกเลย มันจะได้แบบง่ายนะคะ ถ้าเกิดเขาป่านั้นโอเคให้ขุดนะคะ แต่ที่ประเทศเดนมาร์กป่าที่คุณแม่ต้องเข้าไปเก็บใบของเขาเนี่ย เขาห้ามขุดนะคะ ห้ามขุด ห้ามเอา เอาออกมาขุดต้นอ่อนอะไรอย่างเงี้ยของพืชพันธุ์ออกจากป่านั้น ก็สมัยก่อนนั้นพื้นที่บริเวณนั้นน่ะ จะเป็นพื้นที่เขาขุดโคลนตมดินอะไรมาทำอิฐนะคะ โรงงานอิฐก็อยู่ข้างๆนั่นแหละ แต่ต่อมาเขาก็โรงงานทำอิฐก็ยังอยู่นะคะ แต่เขาไม่ได้ขุดดินตรงนั้นแล้ว เพราะว่าเขาขุดไปใช้งานเยอะแล้ว เขาก็เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ เขาก็ทำการปรับปรุงป่า โดยเนี่ยค่ะ เอาพืชคลุมดินนะคะ กระเทียมป่า คุณแม่น้องข้าวเคยทำคลิปเนาะว่ากระเทียมป่าสมัยก่อน มันไม่ใช่เป็นพืชของต้นกำเนิดจากประเทศเดนมาร์กค่ะ ก็สมัยก่อนนี้เขาเอามาปลูกเป็นพืชคลุมดินแต่งแต่งสวนแต่งป่าค่ะ จึงเห็นว่ามีลักษณะเป็นกอกอนะคะ เป็นจุ้มๆแบบ แบบมีคนปลูกอะค่ะ แล้วก็ภายหลังต่อมาเนี่ย เมล็ดของเขาอะ เอ่อ ร่วงไปอะไรไป มันก็จะเหมือนกับที่นี่นะคะ ที่คุณแม่ข้าวปลูกไว้เป็นกอกอนะ เมล็ดร่วงปลิวไปอะไรไปใช่ไหมคะ เขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นมา แบบคล้ายๆถูกหว่าน โตแบบธรรมชาตินะ ไม่ได้เป็นกอกอนะคะ แต่ก็ยังเห็นลักษณะกอเดิมของเขาอยู่ค่ะ ที่ป่าที่คุณแม่เข้าไปเก็บนะคะ ก็ เราก็อย่าไปทำลายธรรมชาติเนาะ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะมีเยอะเราก็ไม่เป็นส่วนหนึ่งที่ว่า เอ่อ ให้ใครมาว่าได้ว่าครั้งหนึ่งเคยทำอะไรประมาณนี้ ถ้าทำไปแล้วเราก็แบบรู้แล้วเราก็แก้ไขเนาะ อ่า เราก็ไม่ทำอย่างเงี้ย ตอนทำไปแล้วครั้งแรกเราไม่รู้ พอเรามาอ่านเจอข้อมูลศึกษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เรารู้เราก็ไม่ทำนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่มันก็ไม่มีใครที่จะ รู้มาก่อนหรอกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็รู้ภายหลังกันทั้งนั้น ไม่มีใครผิดใครถูกจ้า มันเป็นเรื่องของการศึกษา หาความรู้ แล้ว ปรับปรุงแก้ไขกันไป เวลาเก็บเราก็เก็บแบบอนุรักษ์ค่ะ ถ้าเราเก็บเยอะๆเนี่ย ฝรั่งผ่านไปมาเขาไม่ได้ทำ เขาไม่ได้เก็บเยอะๆนะคะ เขาเห็นเนี่ย เขาก็ไม่ว่าเราหรอก แต่เขา ไปพูดต่อนะคะ ตำหนิด้วยสายตาประมาณนั้นแหละ แบบผู้ดีน่ะ ด่าด้วยสายตาหรือว่า พูดต่อให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นคนชาติไหน เขาก็เหมาเอาไงคะ เขาไม่ได้ว่าไทยหรือว่า จีนอะไรงี้ เขาก็เหมาเอเชียหัวดำเงี้ยค่ะ สิ่งที่เราทำแล้วเกิดว่าเราทำไม่ดีนะคะ อันนี้ หรือ อืม ทำไปแล้วเขาคิดว่ามัน มันมากเกินอะไรอย่างเงี้ย นี่จ้ะ เราก็ปลูก ง่ายๆเลยค่ะ โอ้ย อันนี้ ดึงมาก็มีขาดมีอะไรนะ ไอ้ที่ปลูกไว้เนี่ย <laughs> ก็เยอะเกินที่จะกินแล้วค่ะ ก็ปลูกให้สวยงามเนาะ ถ้าเกิดเขาขึ้นมาน่ะ ก็ ฤดูกาลบางฤดูกาลน่ะได้เห็นความเขียวเนี่ย โดยเฉพาะใบไม้ผลิอย่างเงี้ย ได้เห็นความเขียวของผืน ผืนป่าแทนที่จะเป็นแบบ เห็นแต่ใบไม้ร่วงน่ะ มันยังมี เอ่อ เอ๊ะ ยังไงพูดถึงใบไม้ร่วงใบไม้ผลิหมายความว่าต้นฤดูใบไม้ผลิโดยเฉพาะช่วงมีนาเมษาเนี่ย ก่อนที่ใบไม้จะผลินะคะ มันก็จะมองเห็นใบไม้ร่วงจากปีที่แล้ว มันก็ดูแบบแห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเราปลูกไว้อย่างเงี้ย กระเทียมป่าก็ทำให้ดูเขียวขจีสวยงามนั่นเองค่ะ คุณแม่น้องข้าวก็ไม่ได้กินอะไรเยอะแยะหรอกค่ะ ดองก็ทำ <laughs> ทำครั้งเดียว ทำครั้งเดียว ทำครั้งเดียวดองเน่าก็ไม่ได้ดองอีกเลยนะคะ <laughs> คือเค็มเกิน คงไม่ได้เน่าหรอก มัน มันเค็มเกินก็เลยไม่กินนะคะ กลัวไตพัง <laughs> กินเค็มเกินแล้วก็ ไตเสื่อมไวจ้ะทุกคน ปลาร้า น้ำปลา กะปิอะไรอย่างเงี้ย อร่อยแซ่บก็จริงอะค่ะ แต่มันเค็มนะคะ เค็มเกินก็ ไม่ดีค่ะ นี่มันก็จะมีทั้ง เอ่อ นี่แบบยาวๆแบบนี้เห็นไหมคะ แบบนี้ หัวยาวแบบนี้คือหัวเขาถูกดินแล้วอ่ะ แล้วก็เข้าเป็นปีที่สองแล้วค่ะ เขาก็เลย ขยายหัวใหญ่นะคะ นี่ ปีหน้าเราก็มาดูกันนะคะทุกคนว่าตรงเนี้ยที่ปลูก ที่ปลูกด้วยกันคลิปนี้เนี่ย ปีหน้ามันจะโตขนาดไหน ตอนนี้เราก็ ปีนี้ก็คงจะแค่ ต้นแข็งแรงได้ขยาย หัวหรือเปล่าก็ไม่ทราบค่ะ หัวก็อาจจะขยายนะคะ แต่ว่า อาจจะแบบไม่ได้ ไม่ได้โตอะไรมาก ฟังเสียงนกธรรมชาติไปด้วยกันนะคะ สวนป่าอันนี้อยู่ข้างบ้านค่ะ หน้าบ้านข้างบ้าน ข้างโรงรถนะคะ นกหนูช่วงนี้แฮปปี้ ออกทำรังกันจับจองคู่กันนะคะ นกหาคู่ค่ะ ต้นสูงสูง หน่วยก้านดีค่ะ ใบที่ดึงดึงมาเนี่ยนะ ขาดคุณแม่เขาก็เอาใส่ปลูกไป มันไม่ขึ้นหรอกใบน่ะ แต่ว่าก็ไม่อยากแบบทิ้งแบบดูเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ย ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆที่ปลูกผลไม้ต่างๆก็ผลผลิตก็คือลูกนะคะ โตแล้วเขาไม่อยู่นะ เขาย้ายที่อยู่อะไรเนี่ย มันก็ตกไปเป็นของคนอื่นที่เขามาซื้ออะไรอย่างนี้ไปนะคะ ก็แล้วแต่เขานะคะ เด็กๆที่นี่ก็ตัดสินใจเองอะไรเองเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่มีใครจะบังคับได้ทุกคนมีสิทธิ์เลือกที่จะอยู่ที่ไหนเรียนที่ไหน ก็เหมือนคนไทยนั่นแหละค่ะ โตบรรลุนิติภาวะแล้วก็มีสิทธิ์เลือกวิถีชีวิตของตัวเองกันไปโอ้ย ผึ้งมาตอมกระเทียมทุกคน โฮมบีสเห็นไหมเนี่ย กล้องได้เห็นไหมคะ นี่ผึ้งมาตอมแล้วกระเทียมไม่มีดอกนะ แต่ว่ากลิ่นหอมมาก ผึ้งก็มาตอมแล้วจ้า <laughs> ผึ้งมาตอมมาตอดแล้วนะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ธรรมชาติสะอาดนะคะ หมายถึงสภาพอากาศไม่มีพิษมีภัย สิ่งแวดล้อมดีก็จะมีผึ้งเยอะค่ะ อากาศไม่ถือว่าแห้งแล้งจนเกินไป ที่ไหนมีดอกไม้มีอะไรอย่างเงี้ย ผึ้งเขาจะชอบค่ะ ตรงนี้คุณแม่น้องข้าวก็เอาเห็ดผึ้งหวานมาโปรยด้วยค่ะทุกคน คือตัดรากเห็ดผึ้งหวานทิ้งนะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งหวานที่แบบแก่ๆน่ะ คุณแม่น้องข้าวเอามา เอาเขามาปลูกที่นี่น่ะ แต่จะขึ้นหรือไม่ขึ้นเราก็ลุ้นๆกันไปจ้ะ ไม่ทราบเลย เป็นการทดลองที่ไม่ได้เสียหลายอะไรนะคะ ปลูกไป ขึ้นให้เห็นหนึ่งสักหนึ่งดอกก็ชื่นใจมากเลยแหละตอนนี้ก็จะใกล้เวลาที่น้องข้าวจะกลับบ้านแล้วนะคะปลูกตรงนี้เสร็จก็โอเคเข้าบ้านนะคะสำหรับวันนี้ ลูกผักก็ยังแยกไม่เสร็จเลยค่ะ เยอะเกินไม่มีพื้นที่วางค่ะ เลยมาแยกกระเทียมก่อนนะคะโอ้ยเจอไส้เดือนด้วยจ้ะ <laughs> ปกตินี่เป็นคนแบบขี้จ๊ะ อันภาษาเหนือเป็นฮ้องว่าขี้ ขี้จ๊ะนะคะ ขี้จ๊ะนะคะ เจอไส้ดงไส้เดือนอะไรนี่อีอีแหละ <laughs> ไม่ชอบนะคะ แต่ว่าชอบสวนค่ะ <laughs> ชอบสวน ชอบดอกไม้ เจอไส้ดงไส้เดือนนี่คือขยะแขยงจ้ะ เสียงลมมาแล้วจ้า คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปยาวนะคะ สะสมเวลาค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติทำสวนไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แวะมารับชม ส่งกำลังใจ ช่วยสะสมเวลาค่ะ เวลาขาดแยะมาก ว่าแล้วก็ ไปแล้วจ้า จะหมดแล้วค่ะ ตรงนี้ปลูกถี่หน่อยนึง <laughs> แถวถี่เลย แม่น้องข้าวไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีเวลาตอบคอมเมนต์กันได้ยังไง แม่น้องข้าวตอบคอมเมนต์ไม่ทันเลยจ้ะ เลยแบบโอ้โหบางคลิปไม่ได้ตอบเลยนะคะ คลิปล่าสุดนี่ยังกดหัวใจก็ไม่ได้กดนะคะ ตอบก็ไม่ได้ตอบ โอ้ยขอโทษจริงๆเลยอะแบบไม่ใช่ไม่สนใจเด้อ แบบโอ้โหมันคือไม่อยากแบบตอบไปทันทีวิ่งไปวิ่งกลับอะไรประมาณนั้นน่ะ เพราะว่าการวิ่งไปวิ่งกลับมันคือเราไม่ได้แลกวิวเนาะ เราไม่อยากแลกวิวนะคะ ที่ผ่านมานี่คือมันเหมือนการแลกวิวนะคะ คือ เราไปชมเพื่อนยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย เพื่อนกลับมาแล้วอะไรประมาณนี้ เราก็เลยแบบ รู้สึกไม่อยากไม่อยากวิ่งไปชมใครแล้ว วิ่งไปชมปั๊บเขาก็กลับมาทันทีอะไรประมาณนี้ เลยรู้สึกโอ้ย เพราะการกลับมาทันทีนี้มันคือ มันการทำร้ายเพื่อนทางอ้อมเลย <laughs> โอเค ไปตรงนี้ก็ได้ประมาณแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ